นี่ในร่มของ
เขาคือมาทำทายเห็ด
ผมก็เลยบ่อยากมันออกหลายปานใด
โอ้ยงามคักเนาะ ยืนเข่าแถวสุบหลบอยู่พี่น้อง
เนาะ
เนี่ย
ดอกไงค่ะนี่ที่กระดอกยังไง
เอาหาดอกกับพ่อดอกพ่อแกง
ดอกพ่อปนแล้ว
ใส่ทุกทุกปีนี้ปีนี้แหละพ่อได้ใส่อยู่
อืม จ้า
คือคือคือ
คืออยู่ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณเจ้าของสถานที่เพิ่น
อย่าว่าจังสั่นจังสี่เด้อว่าบ่ได้เฮ็ดได้ใด
ได้อยู่จ้าได้อยู่ได้พ่อได้กินอยู่เอาซ้ำนั่นล่ะเอาซ้ำพ่อได้กินเนาะ
เออ นั่นล่ะ ให้เป็น ให้เป็นความบันเทิงมาเยี่ยมมายามกันเนาะ
จ้า
อ้าว
เจ้าละป้าบ้านพี่น้อง
บ่ป้านั่นบ่ให้ไป
ไปเบิ่งซื่อๆ
สิพาไปเบิง
กัด
ผลงานจาก
เบิ่งเบิ่งคนเก็บเห็ดดุน
จ้าชุดเก็บเห็ดพี่น้องคุณหญิงคุณนายได้มาเก็บเห็ดก็ได้
ชุดเก็บเห็ดได้อค่ะเบิ่งชุดเก็บเห็ดแต่คุณหญิงคุณนายสิมาเก็บเห็ดล็อกรถบ่ละแม่
จ้ากระตาเนี่ยล็อกเลยจ้า ล็อกไปละซองล็อกแล้วละเพราะพี่ยังดอกติ
บ่เอาเงินมาได้
ล็อกกันได้สิ
ผมกำลังรับแขกอยู่สามคณะครับเดี๋ยวนี้
เพิ่นเพิ่นศึกษาอยู่
เดี๋ยวเราคอยโทรมาใหม่คอยโทรมาใหม่ขออภัยหลายๆสิพาเบิ่งเบิ่งสวนเห็ดนี่เดี๋ยวนี้
ป้าน้ำกลคุณหมอไป
จ้า
น้ำกลคุณหมอไป
จ้ามา
เออเบิ่ง ยูทูบ ขาครับคันเขาไปเบิ่งเพจ
น้ำกล น้ำกลคุณหมอไป
เพจสวนป่าโคกหนองนาครูสุระ
ดาร่า
ดาราเก็บเห็ด
เมื่อสิพาดาร่ามาเก็บเห็ดชุดสวยๆสิพามาเบิงเห็ดละ
ครับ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 
ถือนี่มาคอนเทนต์นี่กันหมถือคอน
โงกพี่น้อง จ้า
ครับขออภัยหลายๆครับ
เทนต์มา
โอ้ยจะเป็นคงความสวยไว้คักเนาะ
เก็บเห็ดนะคะชุดเก็บเห็ดค่ะ
ชุดเก็บเห็ดสวยๆนะคะ
โอ้จะมันได้ย่างออกกว่านา
โปดพ่อเนาะ
คนเอาผู้งามมันน่ะ
เออ
โปดพ่อเนาะ
โพดโพคักเด่นเก็บเห็ดก็ได้
จะเป็นโพดเป็นโพด
อยู่ทางใดยังสิเห็นเห็ดละบัน
ตรงไปนี่ ไปพาไป
แต่ว่ามาตื่นเต้นดอก
โอ้บ้านตื่นเต้นเอามาทางใหม่ ป้าดอันนี้เป็น อันนี้เป็นปลาย่างหน้าพี่น้อง เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นสวนปลาของเพิ่น บ่ต้องไปหาเก็บทางอื่นเลยพี่น้องเอ้ยเห็ด
ไอ้เจ๊กี่รอบไปแย่งเนี่ยลูกมันได้นี่
นี่บอก
มีเห็ดอีหยังเกิดแน่
มองนี่มองเรียกอึ้งแน่นี่มองเรียกอึ้งนี่นี่
มองเลี้ยงอึ้งบ่นี่
จ้ามองเรียกอึ้งมันสิอยู่นี่
ป้า ดพี่น้อง เลี้ยงหอดอึ้ง
เรียกฮอด
หอดยามฝนตกนี่อึ้งห้องสนั่นสะเนียงแม่นบ่
เอ้ย
อืม โอ้จะมันลมลื่นดีเนาะ
เออมันเป็นเฮ็ดที่ประจำพื้นที่นี่ครับ
อืม
นี่มาดูมาดูพี่หลีเจอเห็ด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 
ไหน นี่นี่นี่ป้า ดมีแต่เห็ดพี่น้อง
มาพี่มาพี่
ใส่ใส่
พี่พี่เร็วๆดอกมาแล้ว
มางามค่ะเก็บป้า
นี่พี่
ดบางเนี่ย
เออนี่ก็เป็นหมู่เหรอซ่องโอนดิ
ละ ป้าดพี่น้องหมดพี่น้องพี่น้อง
มาถ่ายพี่มาถ่าย
จะมาเกิดงานก็เกิด ทีมงานไก่เอาสิบ่หลงเหยียบซะบ่พี่น้อง
พี่พี่ละเต็มนี่อืม
ป้า
ครับนี่ในร่มของ
ด
เขาคือมาทำทายเห็ด
ผมก็เลยบ่อยากมันออกหลายปานใด
ป้าดพี่น้องบางเนี่ยบางเนี่ย
ได้ยามันมัน มันฟอแล้ว
เออ ดอกงามงามบางเนี่ย
ครับมันฟอแล้ว
ป้าดดอกนี่แห้งงามล่ะ
ทำท่าสิเก็บ
แต่ปีครับ
จ้ะ
มาถ่ายคนนี่จะไปถ่าย
นี่นะ
<laughs> โอ้ยน้อง
แดด
โอ้ยดาราอยากเก็บพี่น้อง
เก็บเจ้าดอกนี่นะคะนี่ดอกนี่เจ้าดอกนี่เด้
เอาดอกนี้บ่ อันนี้จองแล้วเด้อจ้าเด้อจองแล้วพี่น้อง
อจ้าจองแล้วเด้อดอกนี่เด้อ
นี่นี่เสียว
อ่า
อ่าท่านี่ก็
ดอกนี่
ส่วนพี่ย่อมเสือดอก
จอง
ดอกนี้ค่ะ
ท่านี่ก็จอง
ตุ้มๆจ้า ป้าดพี่น้อง
จองนะคะ จองนะคะ
นี่
เออ
จองแล้วนะคะ
เก็บได้เด้อดอกงามๆนี่พี่น้อง
จองแล้วนะคะ
ตะปะตะแปะเต็มอยู่
นี่
ไปเบิ้งมองมาอีกไป
นี่ เบิ่งไง
อยู่หลายครับ
ไปยังมีอีก
นั่นนั่น
จ้าอุ้ยเบิ่งเนี่ย
คุณละ คนจะมาลากเฮ็ดเจ้า
แล้วเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องเนี่ย
คนจะเข้าบ่ คนจะเข้าเบิ้งหลายเดี๋ยวเบิ้งได้นี่ก่อน
เออ คนสิอ่อนซ้อนแล้วชุดงามกระดอกป้าดเห็ดอีหยังนี่
คน ก่อน
เฮ็ดอิหยังบุญ
รุ่นนี้ก็บ่
เห็ดปวกเนาะ
โอ้เฮ็ดเอียง
อันนี้เฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดปวก
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกก็
ฮะ
นี่นี่
เกิดเฮ็ดปวกเฮ็ดปวกเฮ็ดละโง่ขาวสินดอก
เฮ็ดละโงกขาวด้วยค่ะนี่
โอ้นั่นแหม่เห็ดปวกเด้บ่ดอกนั่นเห็ดปวกเนาะ
ละโง่ขาวบ่
โอ้ยเฮ็ดละ
เฮ้ยนี่นี่
นี่นี่
โงกขาว
บ่แม่น
เห็ดปวก
เฮ็ดเพิงแล้วมานี่
เฮ็ดเพิงบ่
ไม่ใช่นี่นี่เห็ดปวก
นี่นี่ละ
ไปเอาเฮ็ดเพิงเฮ็ด
ลี
ใส่
เพิง
เฮ็ดละโงกแล้วมา
อันนั้นเฮ็ดเพิงอันนี้เฮ็ดละโงก
นี่เฮ็ดละโงกแล้วลีละ
ใส่
เฮ็ดเพิงใส่เฮ็ดเพิง้บาน
อุ ยบางเนี่ย
เฮ็ดเพิงน้ำ
เมื่อกี้นี่เฮ็ดเพิงบ่
นั่นคือพี่แม่นค่ะ
กักแต่พี่น้องเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเหรองามค่ะ
มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยพี่น้อง
อุ้ยเขาไม่เท่าเนาะเอาเสียมมาจับจับเขา
อุ้ยมีดบ่มีเนาะเฮาเนาะจ้ะคันมีมีดนี่
คนละชนิดมันก็เกิดน้ำกันได้
อืมดีค่ะ
คัก
เฮ็ดเพิง
ที่
ขนาดเลย
กับเฮ็ดปัวมันเกิดน้ำกันได้
ฉันที่อย่าพานที่ตรงไทย
หึ
ถ้าใกล้ๆบ่จ้ะ
ตาตั้งท่าตั้ง
ใช่โอ้ใช่ตั้งไว้แล้ว
เหรอ
เขาบอกไว้ในระเบียบ
เออ อืม
ได้ก็
ถ่ายตั้ง
ทายแนวตั้งจ้ะ
ถ่ายแนวตั้งจังได้
จ้ะ อืม
คนไปดีไม่แต่ถ่ายแน่นอนบ่
แต่แน่นอนเขาบอกว่า
จ้ะ
มันพี่ลีเข้าไป
ไหน
มาพี่
ใส่
พี่น่ะ
โอ้ยพี่น้องมันหลายหลาย
จะเอาดอกนี้นะคะจะเอาดอกนี้นะคะ
มึงแน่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 พี่น้อง
จองดอกนี้ค่ะ
ป้ามันคือยั่งคนคือบ่มาอั่นเฮ็ดของเรา
จองดอกนี้ค่ะ
เออปุ่น
เบิ้งเห็ดบานเบิ้งเห็ดบาน
เบิ่งเห็ดบานพี่น้องป้า
เราจะเก็บสองดอกนี่นี่บานเก็บนะคะ เก็บได้นะคะ
ด คือเหลืองงามครับเจ้โอ้ยพี่น้องเลย <laughs> นางเอกช่องห้องสนั่นอยู่พี่น้อง
มันใหญ่
เออแต่ละคนป้าด
มันใหญ่มันใหญ่เห็น
ช่องนี้ละ
โอ
สองอัน้นะคะ
บ่พี่
สวยค่ะ
ดูดอกนี้ด้วยนี่ดอกนี้ด้วยนี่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 กำลังสวยนี่
อืม สวยสวยสวย
ใส่ใส่ดู
นี่ สวย
อืม
นั่นนั่นเห็นบ่มัน
มึงแน่มึงแน่
อ่า
งามนั่น
โอ้ยมึงเนี่ยงามคักเนาะ
สีสมตัวนั้น
อืม
สีอันนี้สีส้มนี่สวย
งามเนาะ
แต่ละดอกสีบ่คือกันเนาะ
งามงามผู้มาเก็บตรงนี้ต้องผู้งาม
จ้าผู้มาเก็บกับผู้งามคักพี่น้องไปเดินต่อค่
เว้อตายตาย
โอ้
ะ
ตัวสิพานกับเจ้านี่ละทีนี้
จ้า
พานย่าดอกเห็นทางว้าย
แมน
เต็มอ่างล่าง
เบิ่งเนี่ยย่างไปผุนเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
มาพี่มาพี่เหยียบ
เพิ่น
เบิ่งเนี่ย
พวกมันซะเหรอ
พูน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 
อย่าเหยียบเด้อ
บ่บ่เหยียบ
เออมาเหยียบมาเหยียบเอ
นี่เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องล่ะ
อ มาถ่ายปลานี่มาถ่าย
พี่พี่เออเห็ดนี่ดอกใหญ่พ่อมไม่ดูเห็ดอะไรนี่เห็ดผึ่ง
เบิ่งเห็ด ป๊าดพี่น้อง
ฮะ
เห็ดพึ่ง
เห็ดผึ่งนี่
ป๊าด
โอ้เห็ดเพิงก็มี
จ้าเห็ดผึ่งกับมีอ่าง
เพิ่น
อยากโชว์
ล่างเลย
เกิดใหม่บ่นี่
คนอยากโชว์คนอยากโชว์
เต็มอ่างล่างเลย
เพิ่นอยากโชว์โอ้ยเบิ่งเนี่ย
มีเห็ดพึ่งเห็ดพึ่งภาษาไทยก็เอิ้นเห็ดอย่างนี้
อืม
เห็ดพึ่งนั่นแหละค่ะ
เห็ดผึ่ง
โอ้บังดอกนี่
เห็ดผึ่ง
อืม
นั่นกำลัง
อันนั้น
เนี่ย
ขึ้น
เห็ดผึ่ง
เพิงหวาน
กำลังเป็นไข่เนี่ย
นกยูง
ให้เพิงหวาน
เนี่ย
ยางมาบ่เห็นเลย
นี่มึงเนี่ย
อืม
อืมมือเจ้า
มันเกิดใหม่เนาะ
อุ้ยเจ้ามาหลายเลยเอา
เออตอนซ่อน
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิเอาแต่ดอกบานมันบ่บานเพิ่นบ่ให้ฮอดมือเด้อ
คุณตะดอกบานจะเห็นน้ำเสือมัน
คันดอกใดมันบานเพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดน้ำเชื่อขายพี่น้องโอ้ยมาโพดเด้อ่อนซ่อนเด้อพี่น้อง
ปกติมันสิหนากว่านี้เนาะ ที่ว่าพี่ไก่เห็นแล้วเห็นคลิปไหมมันงานไหม
ซองเอ้ยเบิ่งแน่ล่ะ เบิ่งแน่ล่ะ ย่างไปทางใดพอแต่เห็ด ซ้ำสิกินนี่พี่น้อง
มันเป็นมันมีแต่ต้นอันนี้เบิดก็เป็นเห็ดเบิดตัวดี
ป้าที่โท
มันไปน้ำหากมันเนี่ยมันเป็นมันเป็นน้ำหากอันนี้เด้
มันเป็นน้ำหาก
ห้าต้น
ไอ้คุณหมอถือว่าปีนี้มันออกหน่อยบ่นี่
ต้นยางหน้านี่แหละ เอามันบ่ทันถึงอันนั้นมาเดี๋ยวก็อีก
มันถึงย่ามมันบ่
ถ้าได้ถึงรอบมันมันหันมันออกหลายแล้วได้สิบกิโลนำ
อืม แมน เออนั่นแหละ
โอ
อืมเก็บเศร้าเดียวบ่ได้สิบโล
้
ค่ะ
โอ้ยพี่น้อง
โอบานนี่มันถึงรอบมันมันสิออกมาอีกมันบ่นี่
ถึงรอบแล้วมันก็สิออกที่ก่อนจะสั่งมัน
อันนี้ อันนี้มันบ่ทันถึงรอบพะนะ
อือเนาะ
มันถึงรอบมัน
คุณมันเข่าแถวไว้หุ่นนี่สุติ
โอ้ยตอนซ่อนเถอะ
นี่จะว่ามันเข่าแถวไว้
โอ้ยนี่ พี่ย่อมพี่พี่ย่อมละพี่ย่อมบ่เห็นละ
บ่พูดพี่ไปเบิ่งดอกยังไงหุ่นไหม
เฮ้ยละ
คุณมันเข่าแถวอยู่สอบรอบอยู่
มันกระปนมันเข่าแถวอยู่หุ่น
ใส่
นั่นมันสอบรอบอยู่นี่สอง
นั่น
<laughs> มันเข่าแถว
อืมมันเข่าแถว
เฮ็ดเข่าแถวพะนะพี่น้อง
แถวคู่มันเข่าแถว
อืม
นี่ไหมดีเหรอ
เฮ็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเนาะป้าดพี่น้องเนี่ย
นี่เจ้าเบิ่งได้เนี่ย อืม
ป้าดละ
เออ
ของจริงของแท้ของคักเนาะ
หลายครับ
ไปแกงก็สิหวานดีเนาะ
เนาะ
เออเป็นจะแซ่บคักเด้
ดอกกระเจียวบ่สนใจเลยสิหลายค่ะดอกกระเจียว
เราไปเกี่ยวมาถึง
ดอกกระเจียวหลายครับ
ดอกกระเจียวหลายคัก
พี่ต้องนั่น
เออดอกกระเจียวหลาย
พี่ย่างเคยเก็บเที่ยวบ่
จ้ะ บ่ค่ะบ่เคยเจอเคยเห็นแต่อยู่เขามาขาย
นั่นนั่นสามมือซื้อ
จำเก่า
ป้าด
เออเออเออตาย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 
ป้าดพี่น้อง ป้าดละ
กบดิน
ละละ
เอออะไรงามดี
คุณคุณเมื่อนั้นบานเมื่อไหร่
หลายที่สุด
อันนั้น
ดอกกระเจียวบาน
อันนั้นเห็ดเผิงไงพี่นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวไป
หรือพี่เชื่อกับเทเสื้อ
เอ้
ยังเห็น
ใช่ดีเลย
มันมาหลายอีหลี
ยโพดโพคักแต่พี่น้องมึงเนี่ย
พี่เลยล่ะเต็มอยู่
ไปใหม่
ดอกงามคัก
เต็มมากล่างเลย
ได้มองเลยได้มองเลย
ผู้ทายโบจ้างหอนมองสีทายพี่น้องมันหลายคักหลายป้าด
เออเต็มอากล่างเลย
พี่น้อง
เดี๋ยวเอา
คนที่เก็บนี่เต็มกระตาเขาเลยดินี่ปลาเนี่ยเต็มกระตาเลยนี่ปลานี่พอดีเลยนี่เรียบร้อย
เอานั่งงาม เต็มเลยแล้วนี่ป้าดที่ทูละ
ตาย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 
เบิ่งเนี่ยเหรอนับเบิ่งเลย
ละละ
หนักนะนั่น
สี่ห้าหกเจ็ด
สอง
นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เฮ็ดจังใดมากกระดอกกระเดียแต่
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบ
สิบแปด
พี่น้อง
สองสามสี่ห้าหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบเก้า
มึงเนี่ย
สิบเก้า
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
แม่นมันสิได้บ่นอกจาก
สี่ห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม
ป้า ดละ พี่
สาม
สามสาม
น้อง
ดอก
สามสาม
สามสิบสามดอก
สามสิบสามดอก
สาม
ป้าดพี่น้อง
ถึก
สามสาม
แม่นหยังฮะนี่
สามสิบสามดอก
สามเด้อ
สามสิบสามดอกถึก
สามสิบสามดอก
ปันข่อยน้ำ
เอ๊ะ
ได้ปั่นไฟน้ำมันเดิน
ท่านได้สามสามบอกว่าย่อมได้
จ้าจ้าจ้า
โอ้งามคักพี่น้อง
เฮ้ยงามค่ะว่าสามสิบสามดอกเลย
โล่งโถว่าดีนะสามสามดอก
ไป ไปอีกพี่น้อง ป้าดทุ
เขาเจ้าดูเขาเจ้าฟังโลดมุข่อยว่าดู
คอยบอกฟัง
<laughs>
มุข่อยชอบ
เออพี่
พวกคอยชอบเก็บมากกว่า โอ้ยพี่ซอง พี่พี่ แม่นบ่นี่ วันนี้มันสมบูรณ์
เอาพี่ไปอันนี้พี่ไปต้องหรอ
โอ้ยแล้วมันเนี่ย พี่น้อง
นี่นี่ก็ได้
ป้าดพี่น้องได้เป็นกระตาเต็มกระตาอาญะละมือนี้เนาะ
เออ เออเป็นหาบคุณดิเป็นหาบ
เต็มตาเลยเป็นหาบ
อือ
หาบตัวเขาไม่เน่าเก็บเนาะสร้างบ่
อืม
เนี่ยบอกแม่กับตาไปแบะเพิ่นเบิ่งกันได้
ป้าดพี่น้องมึงเนี่ย
พี่พี่พี่
โอ้ยพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนหลายพี่น้อง
เต็ม แล้วลิ
อันนี้เป็นสวนป่าเพิ่นปลูกเห็ดเด้อพี่น้อง
พี่ พูดหนูแล้วเบิ่งแน่เจ้าเบิ่งแน่ฮะ
ป้าด
ก็เจ้าก็
โอ้ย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 พี่น้องสามารถเป็นตาอ่อนซ่อนเถอะ ปาด
ปลาเห็ดปลาทองคำเนี่ยเขาว่า
ปลาทองคำเนี่ย
ปลาทองคำบ่
อืม
เพราะว่ามัน
มันมีทุกอย่างเลยเป็น
เป็นทุกอย่าง
แต่ปลาอย่างอะไร
เบิดและบ่บานสุดและบ่
ปลาอย่าง ปลาอย่างแบบนี้
อืม
นั่นปลาอย่าง
อือ เพิ่น มันก็ข้าวเดียวแหละเก็บสามกิโลนี่เนาะ
โอ้ย เมื่อแล้ว
แป๊บเดียวโอ้สุดแล้วพี่น้อง
นี่มันสุดแล้วนี่นี่มันสุดแล้วนี่
มันสุดแล้ว
อืม
นี่มันสุดนี่นี่มันสุดนี่
มันหึมโพดบ่ทางนี้มันบ่เกิด
นี่
แล้วก็ได้ใส่เสื้อมั้ง
บ่คือทางคุณเนาะ
อืม แม่นอยู่ มันก็สิหมุนอยู่นี่แล้ว
เกิดเห็ดละโงกแล้ว
หมุนอยู่นี่ละหมุนหมุนอยู่นี่ละ
ก็สิเกิดเห็ดปวกเนาะ
เออก็เฮ็ดปวงเฮ็ด
เห็ดผอ
เฮ็ดปวกเฮ็ดนาแลนาดำอีหยังก็สิมีตัว
เกิดทุกเห็ดเป็นบ่
มีสุ ฮะ มีสุเฮ็ดตัว
ทางรองหัวบ่
อ้าวอันนี้คือดอกใหญ่แต่ฮั่น
เห็ดละโงกเกิดแล้วบาดนี้อัน
อืมข้างใน
บาดนี้เห็ดอันเห็ดนี่หยังต่อจากเห็ดละโงกปัน ก็ก็ก็พี่น้อง
เฮ็ดไข่
เห็ดไข่บ่ทันได้เกิดอยู่ค่ะป่านี่ลงไว้ลงเชื้อไว้อยู่แต่บ่ทันได้เกิด
แล้วว่าบ่มันก็ได้เกิดแล้ววะ
อือฮึ โอ้ยงามคักเนาะ
งามค่ะเขาแถวดี
พี่น้อง ยืนเข่าแถวสุบหลบอยู่พี่น้อง
เฮ็ดนาแลนาเริ่มดำ
งามคักเนาะ
งามครับ
สี่หาดอกก็พ่อแกงแล้ว
ต้นตะปานี่แล้วดอกไง
สมบูรณ์เนาะมันเห็ด
จ้ะมันมันสมบูรณ์ไหม
มันสมบูรณ์กันนะ
ป้านี่เนาะมันดอก
อืม
อืม
ไงไหม
มันสมบูรณ์
ดอกใหญ่ใหญ่มึงเนี่ย
เผื่อซ่อนผักเอ้ยดอกไงแค่นี้ที่กระดอกยังไง
มึงเนี่ย เอาหาดอกกับพ่อดอกพ่อแกง
ดอกตุปูอ่อนเด้
ดอกพ่อปนแล้ว
ดอกตุปูเลย
พี่ซองไปปลูกเด้อพี่ซอง
ฮะ
ปลูกอยู่เอาลงอยู่มันน่ะบ่ขยันคือเพิ่น
งามครับพี่น้อง
กับซ่อนตะของคุณทุลานี่ล่ะ
จ้ะ ได้มาอ่อนซ่อนแต่ของเพิ่นนี่แหละ
แต่ว่า แต่ว่าเขาเพิ่นใส่เสื้อดูบ่เศร้าบ่แพทย์หมู
แม่นค่ะใส่ทุกปี
นั่น ใส่ทุกปี
ใส่เพิ่มเสื้อไปเรื่อยๆบ่
แม่นค่ะต้องใส่ทุกทุกปีมีปีนี้แหละเพราะได้ใส่อยู่
อืม
พอมันออกเต็มมันออกวันทุกทุกต้นแล้ว สิไปใส่ต้นใดที่มันบ่ทันได้เกิดไหม
อ๋อ เพิ่มเชื่อทุกปีพี่น้อง สวนป่าคุณครูสุระเด้อพี่น้อง สวนป่า บ่ต้องไปเก็บทางอื่นเห็ดนี่เก็บแต่อยู่ใน
ห้องเพิ่นเพิ่นใส่ชุดปีพะนะ
หน้าเจ้าของ ก็บ่เบิด อืม
ใส่เสื้อเขาชุดปีชุดปี
อืม
เต็ม
เป็นยังไง เอาไปฝากโค้ใต้แน่รูปภาพ
นี่ อันนี้เห็ด
เออ ซุ่มหนึ่งอย่างว่างไหนเขาว่างไหนวะกัดใต้รูปเอาโทรศัพท์ให้ไปแน่เบิ่ง
<laughs>
เออยังกินเขากับเบิ่ง้รูปเห็นแล้วงงในโทรศัพท์ว่าซั่น
เอ ย มันก็สิได้เป็นจังซั่นตัวเนาะ
เมียน
มันก็สิได้จังซั่นตัวเบิ่งทรง
อันนี้เป็นคณะคู่เกษียณอายุราชการเพิ่นแล้ว เออ เพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นมาแต่งงานแต่ง
มางานแต่งเลยพากันคือพ่อเลยมา
เอ่อเพิ่นกสิกรอยู่นี่นี่นี่กรอยู่
กระเทียงเนี่ยค่ะค่ะ
รุ่นนี้ศูนย์ศูนย์กับศูนย์สี่เนาะ
ของคุณสองศูนย์สี่
ศูนย์สี่
อันนี้ศูนย์
ศูนย์สองค่ะ
ศูนย์สองเขาพยายามศูนย์สอง
ศูนย์สองศูนย์สาม
ค่ะศูนย์สองศูนย์สาม
ผ้านี่เอาระบอพี่นี้เขาผ้านี่ท่ายระบอนี่
ท่าละจ้า จ้า
ยายบาลีเจ้าก็ไปบอกนายกเฮ็ดโครงการปลูกป่า
จ้า
ข้างคุณ
แมนคืออยู่
จะได้มีเป็นผู้นายนายก
จ้า
คือคือคือ
คืออยู่
เดี๋ยวไปเยี่ยม
เนี่ย
อ่าก็ยังเป็นน้ำน้ำร่องนั่นแหละฮะ
โอ้ยมัน
แต่ว่าตอนนั้นออกครับผมบ่ให้เขาเลยเด้
โอ้ยอ่อนซ่อน อ่อนซ่อนพี่น้อง
โอ้ให้ให้ช่วงแหวนบาน
แม่นเฮ็ดเสื้อพวกเขาจะได้เสื้อมื้อนี้มาจังซี่จาก
อืม
ไอ้กุฎชินราชก็อยากได้เสื้ออยู่นี่
โอ้ส่วนส่วนมากเชื่อมันสิขายได้ดีราคาดีแล้วก็คนต้องการหลายแม่นบ่
เราอยากได้เสื้อ
อ่าประมาณนั้นแหละครับ
อืม
ประมาณนั้น
นี่เจ้าของเพิ่นพี่น้องจะเป็นเพิ่นประสบความสำเร็จคัก คุณครูสุระจนว่าเพิ่นออก จนว่าเพิ่นล่าออกมาเฮ็ดเนาะ เพิ่นสิคักสำเร็จอันนี้เฮ็ดหยังเนาะนี่เฮ็ดหยังเนาะนี่
โทษเลยครับผู้หมวดครับ อันไทย
มาทายเฮ็ดเพิงนี่
ผมผมจะถามแน่ ได้มาอะไรครับที่ได้อันนี้
นี่เฮ็ดเพิงลีลี
ฮะ
ปุ่นดอกหนึ่งสอง
เพิ่ง
เออเอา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 อันนั้นออก
ปุ่นดอกไง
เอาไปตองออกเอาไปตองออก
เห็ดพึ่งอะไรนี่
ปุ่นเนี่ยละลีปุ่นดอกใหญ่ๆ
เอาออกเอาไปตองออก
อุ้ย เนี่ย
กระเฮ็ดเพิง
มีแต่รุ่นนี้แหละปลูกป่าอยู่ได้
เห็ดเพิงหวานเนาะ
หวาน
นี่แต่รุ่นนี้เพิ่นก็โอเคอยู่
เพิงหวาน
อันอันนี้แกงนี่
ปีเกษียณอยู่นี่
ขี่รถก็ไปบ้าน
แซ่บบ่
ยุ่งกัด
อีกสี่ปีแล้วช่วงนี้
แกงนี่เพิ่นอันนั้นบ่จ้ะเพิ่น
สมมติว่าเฮ็ด
ยัง
เพิ่นต้มก่อนหรือเพิ่นแกง
เอาระบอสองดอกเดี๋ยวเอาระบอ
บ่แกงเลย
จ้าเอาเอาแล้วจ้า
อันนี้หวานได้นี่แกงหวาน
มันหวาน
เห็ดเพิงหวานบ่
ได้นี่ เพิงหวานได้นี่
พี่น้องเนี่ย
เกิดตั้งกัน
เอา
เห็ดเพิงหวานเกิดเห็ดเพิงหวานเห็ด
นี่ ตรงข่าวเป็นพีเป็นน้องกันเครือข่ายเดียวกัน
ละโงกเนาะ
จ้า
อ่าเครือข่ายเดียวกัน
เพิ่นนอนซ่อนเห็ด
เว้ยพุ่นอ่ะมันแต่ดอกใหญ่ๆ
อยากให้คนปลูก เอาเฮ็ดละโงกว่าหรอ
เฮ็ดเพิงก็ไม่เก็บบ่
อืม
เฮ้ยเฮ็ดเพิง
ปลูกป่าเป็นประโยชน์แล้วเฮายังได้อัน
ถ้า ถ้าคนธรรมดาเขาเจ้าก็เฮ็ดลำบากเพราะต้องพลิกผืนดินทำกินปีต่อปีแม่นบ่
จ้ะ
อ่านอกจากว่าคนระดับหมู่เฮาบ่ได้ว่าซั่นจังซี่ดอก
มันบ่ได้ดอกคนธรรมดาแต่มาเฮ็ด
เขาเจ้าสิมีบ่บ่มีชาวบ้านเฮ็ดสมัยเฮ็ดบ่ได้ล่ะไป
เฮ็ดอยู่เฮ็ด บ่
ถ้าบ่มีอีหลี
เพิ่นก็สิเพิ่นก็สิปลูกมันปลูกอ้อยไป
แมน
ถูกต้องครับ
ตามวงรอบปี
มันสิปลูกแนวมันขายได้ปีต่อปีเห็นไหม
อ่าเพื่อพลิกฟื้นกินปีต่อปี ใช่สิมาเฮ็ดจังซี่เอา
อันนี้มันใช้เวลา
จักปีเนี่ยเอา
ก็สิรอเวลารอเวลาอีก
รวยไปเลย
จังของผมนี่นี่ปีที่แปด
แล้วก็ใส่เสื้อ
คุณ
มันค่อยสิบูมคักๆมันออกไป
พร้อม
อืม
ปีสามเริ่มเกิดเหตุปีสี่ก็เริ่ม
ใส่เสื้อ
บ่ปานใด
อืม
ปี
แล้วใส่
เฮา
ห้า
เสื้อได้
เฮาปลูกสามปีนี่เฮ็ดเริ่มเกิดแล้วแต่ว่าหังบ่หลาย
เฮ็ดเริ่มเกิดแล้ว แม่น
มันมันสปอร์มันออกไปแล้ว
ของผมสี่สี่ปีขึ้นขึ้นปีที่หานี่บ่เห็นจักดอกอยู่
อืม ไป
ประมาณสองสามปีที่แล้ว
ไปปรับปรุงการ
นี่บ่ปลานี่คือกันบ่ปลาย่าง
การใส่เสื้อใหม่
เรียกว่าปลูกแซมใน
หน้าบ่
ใส่เสื้อตลอดไปบ้าง
สวนยาง
อ่า
อืมอ๋อมันอาจสิ
ประมาณโอ้หลายเต๋อได้เกือบสองร้อยต้น
มันเหมือนละมัน
โอ
เลย
เหมือนแล้ว
อื้ม
เอาเอาไปใส่แล้วบ่ได้ผลเลยถอดใจบัดนี้
ขายบ่เบิดหลายยังหน่อยนี่
หาซื้อน้ำเสื้อมา
อืม
นี่มันเจ้าของเฮ็ดบ่ถือวิธี
ใส่เฮ็ดบ่ถือวิธีก็เอาไปขุดคือหู้จีปัวมีเทโจกลงแล้วถมใหม่แหม
ได้ได้ ผมไว้
หลักการนะสิตอนหลักการ
เอ้ยมันคง
เชื้อมันจะต้องไปเกาะอยู่ติดกับปลายรากของยางนาเฮ็ดจังไดเสื้อสิไปติดอยู่ได้
เออ นั่น นั่นนั่น
เฮาก็ต้องหาปลายหากของยางนาถ้าเข้าไปใส่พุ่นหากฝอยเขาแก่แล้ว
ใส่เหงาบ่ได้มันบ่ต่อมาใส่
เออ
ใส่แล้วรอเหงา
ผีไปปลายมันผี
เออ
แล้ว
กะกะกะว่าเดี๋ยวว่าตาพืชคนคือกันถ้ามันแก่แล้วมันติดยาก
อืมมันมีวิธีการ ฮ่า
เออ
ต้องออกมาไกลๆพี่มันบ่
ว่าไป
ออกมาระยะไกลๆพี่
อ่าส่งพุ่มส่งพุ่มยายซองสวนส่งพุ่มครับ
โอ้ยส่งพุ่ม
เพิ่งพุ่งเลยเคลียร์หายากเคลียร์หาหักเลยบัดทีนี้
แมนเว้นว่าเคลียร์เมื่อกี้ให้เบิ่งนั่น
เออ
โอ
โอ
อ่าฝอย้กับสิ
้
ฮู้แล้ว
เต็มเลย
อืม
อืม
นะครับบ่ต้องไปเน้น
อัน
ไปลง
ต้น
ต้องไปใส่รากฝอย
อ่า
เบิดนะเบิดหลายเติบไว้เลยครับ ไปซื้ออันอยู่ไปซื้ออยู่กุดหว่าเฮ็ดเฮ็ดอันบุญบั้งไฟอันโบราณนั่นล่ะ
บ่ไปหยังบ่ไปหยัง อ่า
อันนี้เพิ่นมาจากกาฬสินธุ์พุ่นพี่น้อง
มันกุดว่า ไปซื้อเฮ็ดเถาก็เจ้ามามาเฮ็ดไป
ซื้อเฮ็ดเถามาเฮ็ด
มาเบิงมาสนใจเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าเขาก็บอกว่า
กาฬสินธุ์อำเภอใดบุ
เชื้อที่ดีที่สุดคือเห็ดสด
ไปบ่ครับผมบ่
เฮ็ดสด
อ่า
อำอำเภอใดจ้ะ
ของผมบ่ครับ
ที่ดีที่สุด
จ้ะ
เขาเอามาวานได้เลยบอกเฮ็ดสด
เอาผมอยู่บ้านแฮดครับ บ้านแฮดขอนแก่น
เอามาคั่นว่านไหนเลยคั่น
อำเภอบ้านแฮดจังหวัด
ผ่านวาน
ใช้น้ำ
ขอนแก่น
เลยผสม
ว่านไหนเลย
อ๋อมาจากขอนแก่นเลยบ่
น้ำ
ครับ
มาตาม YouTube เพิ่นนี่บ่
นี่แหละครับ
มาตาม YouTube มาตาม YouTube
อ๋อเพิ่นมาจาก
ตาม YouTube
เพิ่นสั่ง
ขอนแก่นพี่น้อง
ก็ก็ติดตามใน YouTube เพิ่นแล้วก็
เพิ่นสั่งดอกเห็ดผมไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้
ครับ
ก็ได้ศึกษากับเพิ่นในระยะหนึ่งซึ่งเพิ่นให้
อ๋อ
เพิ่น
ความอนุเคราะห์อย่างสูง
เพิ่นก็สิบ่ตัวดอกติ
อืม
เบิ่งหน้า
<laughs> ครับ
บ่ตัวต้องเห็นผลเหรอ
อ๋อ
หลายคนฟังใน
ครับ
มาจากกาฬสินธุ์มาจากขอนแก่น
YouTube ฟังในเพจ เพิ่นบอกเป็นตาเสือไว้ว่าซั่น
เออเออ
เออเพิ่นคือสิบ่ตัวดอกว่าซั่นครับบ่
เว้าแล้วก็ยังมีของจริงให้เบิ่งอีกเนาะก็ต้อง
ไม่แม่นดีบ่ เออ
มันมาไม่เห็นของ
เสียตัวเนาะอันนี้คือของ
เออ
จริงเนาะ
จริง
ถ้าแต่เฮาเบิ่ง YouTube เบิ่งหยังไงเบิ่งติดตามเฮาใช้วิจารณญาณเบิ่ง
เออ
แมนแมน
ว่าอันใดของ
แม่น
แมนเนี่ย
อ่า
ของแท้ของปลอม
คนอันใดอันใดของแท้ของปลอม
แม่น
อันซุ่มที่หลอกขายของนั่นก็มีอยู่ในหันน่ะ
อืม โอ
นะจ้า
ปนอยู่ในหันละ
้ยหลาย
งานลาย
ครับเออ
แม่นแม่น
คือกันนั่นละ
ลองเบิ่งอ่าน
จ้า
ซุ่มนั่นบ่มีเห็ด
เบิ่งเลย
เอาต้องเบิ่ง
มีแต่น้ำเสื้อ
เออ
อย่าง
เออ
เออ
เบิ่งอย่างมีสติเนาะ
ไม่เจ้าเบ้าไป
เป็นที่ต่างๆหลอก
ใช่
โอ้ยเห็ด
อ่านออกไป
ไหมเราเลยเอ้
เห็ด
ด้วย
ยดอกเห็ดเผิงไม่ได้ดอกบัว
เผิงนี่แหละพี่ว่ามันเห็ดนี่หยังเห็ดเผิงบ่
อันนี้
มีไงเป็นตะแซบเนาะ
อันนี้ซองผู้ซอง
ฮะ
ข่อยบ่แพงสิเก็บไว้ไปแกงได้
เห็ดนี่หยัง
เห็ดเพิง
นี่นะเอารุ่น
มันสิบอเอาไว้ซะมันสิ
เอา มันเป็น
เออ
บอนั่น
เชื้อซะ
อันนี้บ่แพง แต่ถามว่าราคาในตลาดไหม แพง
แพงแล้วเนาะ
แห้งเลย
เออ
มันมันเห็ดเผิงหยัง
เฮ็ดเพิงก็แพงก่อน
เห็ด
อันอันนี้
เฮ็ดเพิง
เพิงเพิ่นว่าเห็ดเพิงโคกเห็ดเพิงเหลืองเห็ดเพิงหวาน
ยังก็ค่ะ
เห็ดเผิงหวาน
อืมเฮ็ดเพิง
อ่าเอาไป
อืม
หวานเนาะ
ล้างน้ำมันจะออกขมนิดนึงคล้ายๆเพิงโยคะ
โอ
อืม
แต่ว่าบ่ได้ขมปานนั้น
้
อืม
อืม
ต้มก่อนครับต้มก่อน
ต้มต้ม
นั่นเลยอันลี
แมน
ส่วนมากเขาจะ
เฮ็ดปวก
พูดได้เนาะว่า
ใส่ใบ
แม่น
ใช่
สีดา
บ่ลีนั่น
สีกล้วย
ส่วนมากเขาใส่ใบ
แม่นจ้ะแม่น
อืม
สีดาเพราะว่ามันจะบ่ขม
มันจะจืดไว้แมน
อืมเห็ดเผิง
อืม
ก็เบิ่งโคกคนแน่
อ๋อ
จ้ะ
เนาะมันก็เรียบร้อยก็แล้วเนาะ
คนละอย่างหำป้าจะเป็นก้อนกลมๆสีเหลืองๆคือเห็ดละโงกนี่แหละ
มันเราบ่หกบ่หยังเนาะ
จ้ะประมาณนี้อ่าขอบคุณหลาย ๆ เด้อขอบคุณเจ้าของสถานที่เพิ่น
อย่าว่าจังสันจังสี่เด้อว่าบ่ได้เฮ็ดได้ใด
ได้อยู่จ้าได้อยู่ได้พ่อได้กินอยู่เอาซ้ำนั่นล่ะเอาซ้ำพ่อได้กินเนาะ
เออ นั่นล่ะ ให้เป็น ให้เป็นความบันเทิงมาเยี่ยมมายามกันเนาะ
จ้า
อ่าฝากเครื่องคืนหอดไปหานายกแหน่
ได้ชื่นชม
จ้า
เออ
ได้ชื่นชม
ได้ชื่นชมได้ความรู้อิ่ม
ครับครับ ขอบคุณมาเป็นกำลังใจชาวสวน
จ้าอิ่มอกอิ่มใจก็
ที่ยาง
ที่ยางแดงแม่งอัน
พอแล้ว
แม่งบงตัวจ๋อนี่หัน
แม่งบง
มันสิบ่ตายบ่ค่ะ
ครับ
มันสิตายบ่นี่
ถ้าตายก็สร้างมันเถอะต้นหนึ่งทางมันไหล
ตามธรรมชาติติอ่ะไปแล้วพี่น้องไปแล้วค่ะ
อืม นั่นน่ะ พูดน่ะกระป๋อมแง่ก็ได้
มีสวนที่แน่เนาะ
ส่วนคือแม่
เพราะว่าเฮาบ่กินเขาเด้
อืมแม่น
อนุรักษ์ไว้บ่กินเขา
ป่าป่า
อึ่งนี่สนามเลยเหรออึ่งนี่
ตอนตอนนั้นเดี๋ยวไปเนาะเดี๋ยวไปเป็นดอกเป็นนั่นบานอยู่ไหม
อืมอืมยกมันเต็มเลย ส่วน
บ่เขาไปเบิ่งลูกอึ่งบ่
ยืดใส่ลูก
นี่
ไปเบิ่งแม่ทีเข้าไปเบิ่ง
มาเขาไปเบิ่งลูกอึ่งไหม เดี๋ยวมาพี่
พามาเบิ่งลูกอึ่งเพิ่น
เออแม่นี่ตัวต้อง
เอาบ่ได้ว่าเรียนได้นี่
นะพี่น้อง
เออพุ่น
นี่
โอ
พุ่น
มีลูกอึ่ง
้แมนเหมือนละคุณเต้นเต็มอยู่นะ
เจ้าก็เบิ่งเจ้าก็เบิ่งอันนี้แล้วเนี่ยดอกกระเจียวเต็มอัน
ดอกกระเจียว
เอ
นั้น
อันนี้มันเป็นลูกออดซะก่อนอยู่หมองนี้บ่นี่
อ โอ้พี่ลูกเต็มอยู่
นี่บ่มารู้ ระวังเหยียบเห็ดนะคะ
มาพี่มาพี่พี่
จะว่ามันออกมา
เห็ดกะหลาย
จะว่ามันเต็มนี่ดิบ้าน
เออ บาดนี้มันเป็นขาแล้วมันก็เต้นออกมาบ่
อืม
มันเต้นออกมาจาก
แม่น
พามาเบิ่งลูกอึ่งบานพี่น้อง
นี้มันเต้นออกมาจากนี้
แม่นกำลังกินเงียอยู่
อืมพูดแล้วซอง
อืมโอ้ลูกกู
อืมจ้ะ
โอ้อัน
มีบ่ซุเนี่ย
เขาเอิ้นว่าต่อ
ป
มันออกมา
ยอดเนาะ
าดโท
จากนี่บ่มันออกมาจาก
ตัวนี้เนาะ
ต่อยอด
นี่
ดำเต็มเลย
อันนี้อันนี้หยังเอามาหนังสือเอามา
อ้า ละ
ป
โนบาท
ละละ
าดโท
เบิ่งดูมันอยู่ทางใต้น้ำพุ่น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 
เออ
พุ่นเต็มเลยนี่
ลูกออดลูกอึง
อันนี้ก็ต่อยอดเขามีปลาอยู่แล้ว
นี่บ่อึ้งมานี่อึง
กระสร้างความสมบูรณ์ให้ปลา
เอ
แล้วก็ยังว่าอึ้งอยู่เนาะ
้ยยังมาหลายแท่วันพูดอะไร
อืมเขาเอิ้นโรงเรียนเก่าผม
หาไปเฮ็ดอีหยังมัน
ฝนตกนี่ฮะ
สองแค่
เดี๋ยวพวกเนี้ยมันโฮมไปสี่มัน
นั่งสอง
ประกาศในที่ประชุมให้คนมา
พูดอะไรจะใต้เบี้ยม
เฮ้ยเต็มมา
อืม
ใต้น้ำ
ผมที่แรก
คุยกัน
ใต้น้ำ
ขอขายห้าบาทอยู่
ทางนี้พี่น้องนี่นี่
เอ้ยบอดอยู่อยู่เต็มอยู่อ่ะ
สองปีเบิ่งครับประกาศมาให้เอาฟรีก็ยังบ่เบิดอยู่
ลูกออด ป้าดพี่ย่อมอนบ่เบิ่ง
นี่นี่นะ
ผมย้ายออกมาแล้ว
หนูเนี่ย
มาเบิ่งดู
จัก
ฮ้อน
เห็นบ่
เบิ่งดูน่ะเบิ่งดูน่ะ
ผู้ใดไปเอาถามว่าไทยบ้านเขาจะมาประดับ
เข้าตาหนูเบิดน่ะ
ลูกอึ้งเห็นมัน
ฮ้อน
มีเจ้าหนึ่ง
ยุ่งกัดเลือด
เอาไป
เหยียบยุ่งกัด
แตกเลือดแตน
เอาไปอย่างเจ้าอื่นว่า
ยุ่งกันนะพะ
อันนี้ซื้อเพิ่นเขาแผ่นละแปดบาท
พอแต่มันเป็นขาแล้วมัน
เอ้ยลูก
ในบ่อนั่นจะเป็น
ก็ติเต้น
อึ้งหยัง
เอื้องเผา
ออกมา
มาหลายกระดอกกระเดียดแท้
โดยตรง
ใส่บ่ออึ่งเผา
ในบ่อนี่เอื้องร่วม เอื้องยางเอื้อง
อันนี้อึ่งหยังนี่
เต่าอึ้งร่วมแล้วมั้ง
บักแดงเอื้องเผา ในนี่ทั้งเอื้องทุกอย่างแล้วก็เขียดทุกอย่างอยู่นี่
อึ้ง เขียดพร้อมแล้วมั้ง
อืม
อืม
อ่า
อึ่งเผานี่แยกไว้ตั้งหากบ่
นี่แหละมอง
พี่เด็เต็มเยอะเลย
ฮะ
อึ่งเผาแยกตั้งหากบ่
อ๋อเอื้องเผาสิอยู่ในบ่อนี่เอื้องเผาเอื้องยางเอื้องบักแดงหน่อยที่มันน้องแทรด
อืม อืม
แทรด
เออ
สุดยอดสุดยอด
มาเห็นอันนี้คือคือ
ดูเติบผลละจังสิเฮ็ดได้
นั่น หลายคนมาเห็น
ครับ
พระเจ้าบ่ได้อยู่ได้เศร้าดิ
เอ้าแม่นแล้วว่าท่าน
แล้วก็มีปลาแบบนี้
เจ้าจะมานั่งนอน
เออ
มานั่งนอนเว้นได้
เว้นได้นอนเว้นได้
ฮะว่างไหนก่อน
ไม่ใช่
นอนเว้นบ่เป็น
นอนเว้นบ่เป็นแล้วเขาเจ้าดูเนาะ
ไม่ใช่กับนั่งซองกินข้าวเที่ยงแล้วต้องนอน
เออ
บ่นอนบ่ได้
เฮ็ดนี่แล้วแต่สิเอาแล้วแต่สิกิน
บ่นอนวิน บ่นอนวิน
พี่น้องเอ้ย
เต็มอ่างล่างอยู่ ปานนั้นที่ว่าหมูมากิน